มามามา
อ๋อ ลบไม่ได้เพิ่ม ลบลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
สี่มีเขาบอกว่าไมค์เขาอยู่แถวนี้
สี สี ห้องหัวใจ
แต่งชุดสวยๆร้องเหมือน
อ่านี้
ฉันให้
เป็นงานแบบ
คุณหมด
ในสโมสรสวยๆ
เอาไมค์มาปะเนี่ย อ่ะ
ไม่
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวคืนเต้ยกับมุก
เต้ยกับใครนะมุก
ใส่ให้ใส่ให้สนิท
เต้ยกับมุกใช่ไหม
มุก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 ถ่ายรูปไอ้ถ่ายให้หน่อยดิ เออ นี่นี่นี่ ไม่ถ่ายยังไงอ่ะ ถ่ายหันออกไป
แตงไทยจริงๆนะไอ้ที่แตงไทยร้องก็ไม่ผิดนะลูกลองไปปรับดูก็ได้ลองปรึกษาคุณครู
หนูกำลังงงๆ
ปรึกษาคุณครูแต่ถ้าเกิดนั้นมันก็คืออีกอันมันจะต้องเป็นอันตามนั้นนะนะแต่ถ้าเกิดลองปรับดูจริงๆก็ไม่ได้ผิด
ไม่เอามันไม่
เพราะมันยังอยู่ใน ในคอร์ดในส่วนอะไรเงี้ยลอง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 คุยปรึกษาคุณครูมันอยู่ที่การดีไซน์เนาะ แต่บางทีเพลงเก่ามากๆอ่ะบางทีเขาคุ้นกับเมโลดี้เดิม แต่ว่าเรื่องส่วนเขาอาจจะปรับอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้อง ต้องคิดนิดนึงแค่นั้นแหละ
ค่ะ
อ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ยเพลงนี้สนุกจริงนะ มา
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์
กระชับอีก
น้องนับวันตั้งตา
เออ
รอ
หัวคำอ่ะ
อกหวานวันไหว วันใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเกินเหมือนสายบัว
มา
น้องอายเขานัก
กระชับกระชับหน่อย
คนทัก นินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา
อ่า
จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
โอเค แค่นี้แหละ นิดนึง ไม่ต้องพอละมันเหมือนเดิมเอาคีย์ก่อนสบายไหม
สบายมาก
สบายนะ
ชอบ
ทีนี้แค่ถ้าเกิดให้ครูแนะนำอ่ะคือใส่ความ ความจริงอ่ะ ใส่ใส่ใส่เรื่องจริงๆใส่เรื่อง ไม่ ไม่ใช่
อ๋อ
หมายถึง ใส่เรื่องจริงๆในคำเพราะมันเป็นคำพูดจริงๆนี่นั่นน่ะ
อ๋อ แต่
นั่นน่ะชอบมีหลืบมีซอกมีมีซอกใช่ไหม เข้าใจไหมลูก หงหยก <laughs> หงหยกดีแล้วเหลือพี่นันพี่นันยังไม่กล้าเล่นเออ
หมายถึงว่า
คือความสนุกในคำอ่ะใช่ไหมแน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมานี่หยอกกันนะ
อ๋อค่ะได้
แน่ไหม จะขอจริงเหรอ
ไม่
เอาจริงเปล่าอะไรเงี้ยนึกออกว่าคือเป็นการหยิกแกหยิกกันหยอกกันอยู่อ่ะทั้งนั้นคือเพลงนี้มันต้องอย่างนั้นแล้วทำให้คนรู้สึกแค่ intro ขึ้นมาไม่ต้องคนอยากเต้นแล้วอะ อยากรู้สึกอย่างนั้นด้วยคือแค่นั้นเองไอ้เรื่องเมโลดี้อะไรต่างๆครูว่าได้ได้ได้พอสมควรแล้วเหลือแค่นิดๆหน่อยจริงๆลูกเอื้อนของเพลงนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเพลงบางเพลง
ใช่ค่ะ
แต่เน้นที่ความสนุกจริงๆ
ถ้าถ้าแบบเป็นเป็นแบบว่าลบหนึ่งมันจะชัดเจนกว่าไหมคะ หรือว่ายังไงแต่จริงๆแล้วคืออันนี้มันก็ได้แล้ว
อันนี้อันนี้ก็ไม่สูงนะเออนี่ครูว่าโอเคแล้วจริงๆเพราะถ้าเกิดต่ำไปกว่านี้มันจะไม่นั่นละมันจะจมไปละมันจะไม่สนุกละอืมอ่ะขออีกเที่ยวหนึ่งแค่ถึงแค่ครึ่งเดียวพอ
ต่ำกว่านี้จะจมเลย